พาท่านผู้ชมไปดูหอยครับ มันไม่ใช่หอยธรรมดาด้วยสิ
เมื่อกี้ก็พาไปดูควาย
ไม่
อืม
มันไม่ใช่หอยธรรมดาด้วยนะคุณรัชนี
มันเป็นหอยอะไรล่ะคะพี่คะ
หอยคอนโดเอ้ยท่านผู้ชมเคยเห็นหอยคอนโดไหมครับ
หอยเดี๋ยวนี้อยู่คอนโด หอยอยู่คอนโดอะคะ
ใช่
โอ
ไปที่บ้านแหลมครับ
้
แหล่งหอยนางรมนี่ บ้านแหลม หอยนางรมนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยครับเขาทำการศึกษาวิจัยเปลี่ยนวิธีเลี้ยงหอยนางรมแบบดั้งเดิม
อ
นะคืรับ
ม
แบบดั้งเดิมนะ ก็มาเลี้ยงในตะกร้าแล้วก็ตะแกรงทำเป็นคอนโดแบบสามชั้นนะ อาจารย์สุพัชชาครับอาจารย์สุพัชชาเป็นอาจารย์ประจำสาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและผลิตภัณฑ์ประมง คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการประมงนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิชัยราชมงคลศรีวิชัยนะครับจังหวัดตรัง ก็พาไปดูนะครับนี่โครงการที่เขาเลี้ยง เขาเรียกของเขาง่ายๆว่าหอยคอนโดก็คือหอยนางรมนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นแหล่งอาศัยของหอยนางรมหอยแมลงภู่ธรรมชาติธรรมชาติที่แหล่งใหญ่นะครับ ชาวบ้านเนี่ยมักจะไปดำน้ำงมหาเป็นประจำเลย นะครับ เออแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเองก็ศึกษาวิจัยส่งเสริมการเลี้ยงในตะกร้า นะครับแบบตะแกรงคอนโดสามชั้น เพื่อเป็นการเพิ่มจำนวนการผลผลิตอะไรต่างๆเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยนางรม นะครับแล้วก็ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับโอ้รายได้เพิ่มมากกว่าเดิม เจ็ดแปด เท่านะคุณรัชนี
อื
เจ็ดแปดเท่านะ
ม
นะครับกระชังหนึ่งเนี่ยเลี้ยงได้ประมาณสัก เจ็ดพัน แปดพัน ตัวนะ นะครับ
อ๋อลักษณะคอนโดคือมันเป็นชั้นๆอื
อ่าคอนโดก็เป็นชั้นไงสามชั้นเห็นไหมนั่นน่ะ
มสี่สี่ชั้นนะ
สามสี่ชั้น
อ๋อสามชั้นเนาะอืม
อ่า เออชั้นที่สี่เป็นชั้นใต้ดินแล้วก็ชั้นที่ห้าเป็นชั้นดาดฟ้าอะไรก็ว่าไปนะฮะเอาให้หอยไปชมบรรยากาศ
<laughs> คือ คือเขาเรียกว่าพื้นที่อะถูกใช้อย่างอย่างคุ้มค่า
เออ ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าเออวิธีการนี้ก็ทำให้สามารถเลี้ยงหอยได้เยอะขึ้นน่ะ
อืมก็จริง
ใช่ไหมล่ะ ก็เข้าท่านะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าจะใช้เวลาในการเลี้ยงนานกว่าวิธีแบบดั้งเดิมเนื่องจากว่าลูกหอยจากโรงเพาะฟักเนี่ยจะมีขนาดเล็ก การเลี้ยงหอยนางรมแบบ
อ๋อ
แปะเบี้ยกับปูนซีเมนต์ซึ่งเป็นวิธีดั้งเดิม
อันนั้น อ่าอันนี้ฉันเคยเห็นเคยเห็นเขาจะแปะกับหลักใช่หลักหลักก็ฝัง
นะครับ อ่าใช่ไหม แปะไว้ตาม ปูนน่ะเออ
เสาปูนแล้วก็ปักไว้ในน้ำ
อ่าหรือว่าเอาไม้ไผ่ไปปักปักปักใช่ไหม
ใช่แต่เอาซีเมนต์ติดไว้
อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นมันได้ประมาณสัก
อืม
พื้นที่เนี่ย พันสองพันตัวต่อกระชังแต่พอมาเป็นแบบนี้เข้ามันก็เจ็ดแปดพันตัวต่อกระชัง
โอ้โอ้ โอ้ สุดยอดเลย
ฮะ เกษตรกรก็ทำรายได้เยอะขึ้น
อื
อ่าฟังดูนะครับ
ม
มีขนาดที่เล็กกว่าอยู่แล้วนะคะดังนั้นระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนานสักนิดนึง
เล็กกว่าอาค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ประมาณปีถึงปีครึ่งนะคะ ถึงจะได้ออกจำหน่าย แต่การจำหน่ายเนี่ยมันก็มีหลายขนาดด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งขนาดที่บางครั้งอ่ะ เจ็ดแปด เซนเราก็สามารถที่จะจำหน่ายได้บางส่วนนะคะแต่ราคาคือตามขนาดของมันแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่รออีก
ค่ะอืม อืม
สองสาม เดือนขึ้นไปเนี่ยขนาดของลูกหอยก็จะเพิ่มขึ้นเป็นตัวเต็มวัยนะคะ ตัวเต็มวัยเสร็จปุ๊บเกษตรกรก็สามารถขายได้
อืม
สิบ บาทขึ้น สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ บาทด้วยซ้ำนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาด
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่สถาบันการศึกษานะครับไปเชื่อมโยงกับทางภาคเกษตรกรนะครับในการพัฒนาการทำการเกษตรการทำประมงอะไรต่างๆ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
อ่า